แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อวานเข้าสามรอบเลยนะครับผม ศูนย์เก้าสี่ศูนย์ กับ สี่เก้า ครับผมสำหรับสายรูดเทกันสี่เด้งเลยครับผม สำหรับรายละเอียดวันนี้ติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นครับผมรบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับ เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผม ก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผม ก็ ปังมากครับ ปังใช้ได้เลยทีเดียวครับผม น้อยรวมครับผม เฉพาะกิจสี่โมงครึ่ง พิเศษห้าโมงครึ่ง ปกติหกโมงครึ่ง แล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม เมื่อวานแอดให้เรนซีร่องศูนย์ครับผม สามตัว เก้าสี่แปด กับ เก้าศูนย์สาม ครับ สองตัว สี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้า ศูนย์สาม ศูนย์เก้า ครับผม ตัวกัน เก้าสาม กับ เก้าแปด นะครับผม ผลปรากฏว่าเฉพาะกิจครับผม สี่โมงครึ่งออก หกเก้าเจ็ด กับ ศูนย์เก้า ครับผม ก็ได้ที่ตัวเจาะนะครับผม ศูนย์เก้า ครับ รอบพิเศษครับผม พิเศษ ห้าโมงครึ่งนะครับผม ออก เจ็ดสี่ศูนย์ กับ ศูนย์หนึ่ง ครับผม สำหรับสายรูดก็วิ่งศูนย์นะครับผม ล่างบนครับผม อ่า แล้วก็เข้าตัวเจาะที่ สี่ศูนย์ ครับผม เข้าที่ สี่ศูนย์ ตัวเจาะนะครับผม รอบปกติครับผมแปดอ่าหกโมงอ่าหกโมงครึ่งนะครับผมรอบปกติหกโมงครึ่งครับผมหนึ่งสามหนึ่งกับห้าแปดรอบนี้หลุดไปครับผมเป็นรอบเดียวเลยที่หลุดนะครับวันนี้ วี พี ครับผมทุ่มครึ่งนะครับผม วี พี ทุ่มครึ่งเก้าสี่เก้ากับห้าสาม ก็ให้เก้าสี่แปดเนาะออกเก้าสี่เก้าแต้มเดียวครับผมเกือบโดนสามตัวครับแต่ก็เข้าที่ตัวเจาะครับผม สี่เก้านะครับผมเข้าที่ตัวเจาะสี่เก้านะครับ สรุปวันนี้ได้ วิ่งรูดสีเด้งครับผมได้วิ่งรูดสีเด้งนะครับผมแล้วก็ได้ตัวเจาะที่สามเด้งครับผมเฉพาะกิจศูนย์เก้าสองตัวล่างครับผมพิเศษสี่ศูนย์สองตัวบนครับแล้วก็ วี ไอ พี สี่เก้า สองตัวบนนะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับน้อยรวม เฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบหกครับผม พฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม สำหรับแนวทางฮานอยในวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสามครับผม เด่นสามรองเป็นสองนะครับ เด่นสามรองสองครับผม เด่นสามตัว แปดสามสามครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้ได้ศูนย์สองหนึ่งครับ ต่อไปก็สองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาแปดสามสามนะครับผมสามตัวเด่นครับกับศูนย์สองหนึ่งครับผมสามตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสามครับผมเด่นสามตัวแปดสามสามนะครับผมจะตัดสองตัวได้ สามสองครับผม สามสองก็จะเป็นเด่นรองรวมกันเป็นสามสองนะครับผมแล้วก็สามสามครับผม สุดท้ายเลยสามแปดครับ รองสองครับผมรองสองนะครับรองสามตัวศูนย์สองหนึ่งตัดสองตัวรองได้สองศูนย์ครับผม แล้วก็สองหนึ่งครับ สองศูนย์กับสองหนึ่งนะครับผม ต่อไปเป็นตัวกันครับผม ตัวกันก็จะมีตัวกันจากชุดรองครับผมชุดรองมีสองศูนย์นะครับผมตัวกันก็จะแปลงเป็นศูนย์ศูนย์ครับ ตัวกันมีสองหนึ่งครับผม อ่าชุดรองมีสองหนึ่งนะครับผมตัวกันก็จะแปลงเป็นหนึ่งหนึ่งด้วยครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยศูนย์หนึ่งครับผม ตัดเลขหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับน้อยรวมเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งครับผมพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ได้เด่นสามรองสองครับผม เด่นสามตัวแปดสามสามรองสามตัวศูนย์สองหนึ่งครับผม เด่นสามรองสองนะครับเด่นสามตัวแปดสามสามรองสามตัวศูนย์สองหนึ่งครับผม เด่นสองตัวครับผมสามสองสามสามสามแปดรองสองตัวสองศูนย์สองหนึ่งตัวกันเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่งครับผม เด่นสองตัวนะครับผมสามสองสามสามสามแปดรองสองตัวสองศูนย์สองหนึ่งตัวกันเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่งครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นสามรองสองนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับเด่นสามรองสองก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่สามสามครับผม ตัวเน้นวันนี้นะครับผมสามสามกับสองหนึ่งครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ